สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่พี่สายไปกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋า วันนี้น้องจะพาพี่พี่ไปรีวิวเกม Wild Bounty Showdown หรือแม่สาวคาวบอยของเรา แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝากสามคำเลยนะจ๊ะ โค้ดแรกคำว่าใส่ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะ สูงสุดนะคะอยู่ที่ สองพัน นะจ๊ะพี่ๆ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ๋ยหนึ่งใจ เดี๋ยววันนี้น้องจะพาพี่ๆไปตีตั๋วก้าวกันก่อนเลยละกัน ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวต่อไปไฟไหม้สบงแน่นอนนะจ๊ะวันนี้ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ มารอดูกันเลยนะจ๊ะแม่สาวคาวบอย จังหวะนี้เปิดแรกไปก่อนที่สิบหมุน และบวกมาก่อนเลยหนึ่งยังไงจังหวะนี้ไหลมาอีกสิบและมีวายมาเชื่อมปืนอีกเต็มกระดานจังหวะนี้สองร้อยสิบหกโอ้โห เปิดแรกมาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ยรางวัลก้อนโตสองร้อยสามสิบหกเลิศเลิศเลิศไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ยังไง อือหือ หมับเขาให้และเจไหลมาก่อนเลยขึ้นกระดานจังหวะนี้บวกไปหนึ่งและมีวายมาไม่ได้ใช้นะโอ้โห น่าเสียดายจริงๆนะพี่ๆและพี่ๆคนไหนนะคะ อยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะ และพี่ๆคนไหนนะคะเล่นแล้วมันนิ่งนะคะ ก็ขยับตัวไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอย่าไปย้ำมันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอานะ อย่าหาว่าน้องไม่เตือนเด้อไปค่ะ และจังหวะนี้ขอรุ้นหมุนฟรีกันก่อนเลยแล้วกันบวกมาก่อนเลยห้าสิบสี่โอ้โห หมุนฟรีนั้นทีเด็ดหรือเปล่านะคะ รอบนี้มารอลุ้นกันเลยนะ จะรอดหรือจะร่วงนี้แม่สาวคาวบอย โอ้โหเป็นไงยังไหลทิ้งไหลขว้างอยู่ อยากได้แบบไหลต่อเนื่องได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยสิบแปดและไม่มีตัวไหลต่อนะโอ้โห น่าเสียดายจริงๆนะและสองหมุนสุดท้ายนี้ยังไง หมับเขาให้ หมุนสุดท้ายหมับเขาให้โอ้โห เงียบกริบ ไปค่ะรางวัลรวมจบไปที่เก้าสิบนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวขอรุ้นต่อไม่รอแล้วกันนะคะจังหวะนี้หมวกไหลมาก่อนเลยบวกไปหกและมีวายมาเชื่อมปืนอีกครึ่งกระดานยี่สิบเจ็ด และเราไหลมีจังหวะนี้บวกไปสิบแปดโอ้โห เอาเรื่องจัดไม่เป็นไรค่ะทรงนี้ยังเหมือนจะมาดีอยู่นะไปค่ะขอ กดไปอีกสามสิบหมุนเลยละกันให้รุ้นกันยาวๆไปเลยนะคะไหลปุยเลยไปยังไงจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยบวกไปสิบสองและมีวายมาเชื่อมเคอีกจังหวะนี้สิบห้าอือหือและเราไหลมีอีกบวกไปยี่สิบเจ็ดและมีวายมาเชื่อมคาวบอยจังหวะนี้เจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โห บอกเลยนะคะว่าเอาเรื่องจัดรางวัล super mega เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่สวยงามพระรามเก้าไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ขอแบบไรแบบจัดหนักจัดเต็มได้หรือเปล่าจ้าแม่สาวคาวบอยขอแบบ เขาเต็มกระดานได้หรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยสี่ยังไง และ scatter โอ้โห เข้าแบบสวยๆ รอบนี้ขอแก้ตัวหน่อยละกันนะจ๊ะน้องหมุนฟรี เห็นเขาว่ากันว่าวันนี้หมุนฟรีนั้นที่เด็ดจริงๆนะคะมารอลุ้นกันเลยนะอือหือยังไงเปิดแรกมาไม่ค่อยจะดีไหลทิ้งไหลขว้างไปทีอย่างนี้ มับเขาให้โอ้โหเอาแล้วไง สร้างเรื่องสร้างราวให้อีกแล้วไงจังหวะนี้ไหลมาร้อยแปดและหมวกไหลมาอีกจังหวะนี้สี่ร้อยสามสิบสอง โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเลยนะเมื่อกี้รางวัล super mega ห้าร้อยสี่สิบสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะจ๊ะ ไปค่ะจังหวะนี้ไหลมาเชื่อมอีกยี่สิบแปดและจังหวะนี้ไหลมาอีกสองร้อยห้าสิบเก้าและมีไวมาเชื่อมรอบอีกจังหวะนี้สี่ร้อยสามโอ้โห ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆรางวัล super mega หกร้อยเก้าสิบเอ็ดเลิศเลิศเลิศไปค่ะและยังไงได้ลุ้นต่อโอ้โห อีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่าไม่งั้นได้หมุนฟรีในฟรีเลยนะหมับหมับหมับแล้วเจไหลมาก่อนเลยบวกไปเจ็ด โอ้โห ลุ้นจนเสียวสะท้านไปทั้งตัวสุดท้ายไม่ได้นะโอ้โหมาล้อหลอกกันอีกแล้วนะจังหวะนี้เคไหลมาอีกเต็มกระดาน และได้ลุ้นอีกยังไงหมับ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 โอ้โหและเอไหลมาอีกจังหวะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลุ้นจนเสียวสะท้านไปทั้งตัวแล้วนะจ๊ะตอนนี้หมับหมับหืม ไม่งั้นได้ลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะคะรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ขอแบบไหลเต็มข้อรอเต็มกระบาลได้หรือเปล่าจ้าแม่สาวคาวบอยรางวัลรวมจบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะพี่ๆขาและยังเหลืออีกยี่สิบสองหมุนให้ลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะอือหือไปค่ะไหลโปรยหน่อยไปและจังหวะนี้ scatter มับเอาให้โอ้โหนึกว่าจะเข้านะ ไม่งั้นได้ไหลต่อยาวๆเลยนะคะพี่ๆโค้ดลับที่สองนะคะคำว่าสุดไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ขอแบบเข้าเต็มข้อรอเต็มกระบาลอีกได้หรือเปล่าจ้าแม่สาวคาวบอยและจังหวะนี้เคไหลมาก่อนเลยบวกไป ศูนย์จุดเก้า และ คิวไหลมาอีกห้าโอ้ยและเอไหลมาอีกเจ็ดยังไงหมวกไหลมาอีกจังหวะนี้สามสิบหกโอ้ยและน้องปืนไหลมาขึ้นกระดานแปดร้อยหกสิบสี่ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะคะแม่สาวคาวบอยของเราวันนี้นะรางวัล super mega เก้าร้อยสิบสาม ไปค่ะลุ้นกันต่อเนื่องเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปเด้อและจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยสิบแปดและไม่ไหลต่อเนื่องนะโอ้โหไม่งั้นได้ลุ้นกันยาวๆเลยนะคะเมื่อกี้ยังไงจังหวะนี้คิวไหลมาก่อนเลย ศูนย์จุดสี่ห้า โอ้โหเงียบกริบ ยังไง สงสัยจะต้องขยับตัวหน่อยแล้วหรือเปล่า จังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยหนึ่งไหลคาวบอยไหลมาอีกสามสิบหกและมีวายมาเชื่อมเราอีกจังหวะนี้สองร้อยสิบหกหมวกไหลมาอีกบวกเจ็ดสิบสองโอ้โหและคาวบอยไหลมีจังหวะนี้เจ็ดสิบสองยังไง โอ้โห รางวัลเมกาสามร้อยเก้าสิบเจ็ดไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เรายังลุ้นได้ต่อยาวๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะและเคไหลมาเชื่อมมีจังหวะนี้บวกไปเจ็ดเฮ้ยแล้วเล่าไหลมีจังหวะนี้สิบแปดยังไงและคิวไหลมาครึ่งกระดานยี่สิบเอ็ด โอ้โหเข้าไปไหลไปครึ่งกระดานห้าร้อยเจ็ดสิบหกและมีวายมาเชื่อมเราอีกจังหวะนี้สี่ร้อยสามสิบสอง ไหลไปเลยไปรางวัล super mega หนึ่งพันหกสิบสี่เลิศเลิศเลิศไปค่ะลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ขอแบบไหลจัดหนักจัดเต็มหน่อยละกันอือหือยังไงนึกว่าจะไหลแบบต่อเนื่องนะ อยากได้แบบไหลกันยาวๆได้หรือเปล่าจ๊ะยังไง มับ อือหือ ไหลทิ้งไหลขว้างไปทีและหมวกไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไปสี่และมีวายมาเชื่อมเอขึ้นกระดานสิบสี่ ยังไงปืนไหลมาเต็มกระดานห้าสิบสี่โอ้โห นึกว่าจะไหลแบบต่อเนื่องค่ะงั้นขอซื้อฟรีไปให้ทีละกัน ไปค่ะขอไปรุ่นที่ซื้อฟรีกันเลยละกันขอแบบจัดหนักจัดเต็มหน่อยแล้วกันนะคะรอบนี้ มาเสี่ยงทายกันเลยดีกว่าเริ่มที่สิบหมุนแรกอยู่ที่คูณแปดยังไงจังหวะนี้เปิดแรกยังเงียบอยู่ เอาแล้วไงเล่นฉันแล้วไงแม่สาวคาวบอยจังหวะนี้ scatter มาเขาให้ พูดยังไงเนี่ยขอยังไงได้อย่างนั้นจริงๆแม่สาวคาวบอยขอแบบไหลจัดหนักจัดเต็มหน่อยแล้วกันนะคะรอบนี้ยังไงยังเหลืออีกสิบสามหมุนให้ลุ้นกันต่อยาวๆและหมวกไหลมาก่อนเลยห้าสิบสี่เฮ้ยและไม่ไหลต่อเนื่องเลยนะ เอาแล้วไง วันนี้จะสร้างตำนานให้เราอีกแล้วหรือเปล่านะคะน้องคาวบอยของเราวันนี้นะมับเขาให้ยังไง อือหือและหมวกไหลมาก่อนเลยบวกไปร้อยแปดและจังหวะนี้เคไหลมาอีกในครึ่งกระดานแปดสิบหก โอ้โหไม่เป็นไรค่ะรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ถือว่ายังโอเคอยู่นะยังรุ้นได้อีกแปดหมื่นนะคะขอรุ้นต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลมายี่สิบแปดและเอไหลมาเต็มกระดานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองและมีหมวกไหลมาเต็มกระดานจังหวะนี้หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดเหล้าไหลมาอีกสองร้อยแปดสิบแปดโอ้โห รางวัล super mega หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดสวยงามตามท้องเรื่องไปจ้าเอาเรื่องจัดจริงๆนะน้องคาวบอยของเราและยังเหลืออีกห้าหมุนให้ลุ้นกันต่อเนื่องนะคะ มับเขาให้ยังไงอย่าไหลทิ้งไหลขว้างแบบนี้ใจคอพี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ และเอไหลมาก่อนเลยบวกไปสิบสี่ วายมาไม่ได้ใช้นะโอ้โห เคไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไปสิบสี่และเอไหลมาเต็มกระดานสามร้อยสี่สิบห้าเราไหลมาอีกจังหวะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่และคาวบอยไหลมาเชื่อมอีกหนึ่ง สองร้อยยี่สิบแปด และไหลมาอีกสองร้อยสามสิบโอ้โห รางวัล super mega หนึ่งพันยี่สิบสองนะคะหูไหลปุยหลุยไป ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะจังหวะนี้รางวัลรวมจบไปที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคะวันนี้และ A ไหลมาเชื่อมอีกบวกไปหกและเราไหลมาขึ้นกระดานหกสิบสามมี Y มาเชื่อมอีกจังหวะนี้บวกไปสิบแปดและคาวายไหลมีจังหวะนี้เจ็ดสิบสอง ปืนไหลมาเต็มกระดานอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกโอ้โหไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆรางวัล super mega เจ็ดร้อยสามสิบห้า งั้นวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเด้อสวัสดีค่ะ